ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดย ลักซ์สูตรกูต้าคอลลาเจน
นี่ซื้อมาทำไมนะล่ะหมูเอ่ยไก่เอ่ยปลาเอ่ยผักเอ่ยของสดๆเนี่ยซื้อมาทำไม
อืม เต็มเลย
ตั้งแต่นี้เขาชอบผ่านแอป Lotus Smart เป็นเนี่ยโอ้ยสั่งของสดมาส่งถึงบ้านทุกเทปว่างแล้วสั่งมาเกือบทุกเทปทุกแขกรับเชิญเลยเนี่ยดูดิ
จริง
คุณมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าผมเนี่ยได้คูปองส่วนลดมาก็เลยสั่งอาหารเนี่ยมาให้หมอปลา
ซื้อมาทำไม
อ่า
ป้ารัตนาแล้วก็คุณน้ำฟ้าเขานิดนึง
ใช
เอ่
นี่ขนาดไม่มีขั้นต่ำนะเธอ
อ
สั่งเท่าไหร่ก็ได้เธอยังจัดเต็มขนาดนี้เนี่ยสดๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ดูดิ
ฉันว่ามีกระเป๋าฉีกนะ ดูดิที่ซื้อมาเนี่ยทั้งผักก็สด หมูเนื้อไก่อะไรเนี่ยสดหมดเลย
ฝีมือเซียนช็อประดับผมเนี่ยคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยไม่มีกระเป๋าฉีกแน่นอนเพราะว่าสั่งเมื่อไหร่นะผมก็ได้คูปองส่วนลดมาใช้ต่อแ
อืม
อืม
ถมได้โลตัสคอยมาใช้แทนเงินสดด้วยคือสั่งทุกครั้งคุ้มทุกครั้ง
อืม สะดวกแล้วก็ประหยัดอีกด้วย
แล้วคุณสองคนนะรีบไปโหลดมาใช้เลยเพราะว่าตอนนี้โหลดครั้งแรกได้ตั้งยี่สิบโลตัสคอยนะแถมคูปองส่วนลดอีกสี่ร้อยสามสิบบาททันทีเลยคุ้มมาก
โอ้ย
นี่
ฉันลืมไปฉันมีฉันต้องรีบไปซื้อบ้างแล้วอ่ะเดี๋ยวสิทธิ์หมดนะ
ถูกเดี๋ยวมันสิทธิ์หายเอาอย่างนี้ทีมงานขนไปขึ้นรถหมอปลาเลยแล้วเดี๋ยวเราไป
ใช่ เออ
อ่า
นั่งคุยกันต่อดีกว่า
ใช่ใช่ย้ายมุมป่ะป่ะป่ะ
อ่าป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 ่า อ่า
เอาละวันนี้อีกคนหนึ่งถือว่าเป็นนางเอกค่ะเขาขอเรียก่ว่ามือตบแห่งประเทศไทย
ค่ะ ใช เออ
เออ
ปีนี้ตบไปกี่คนละ
สิบกว่าคนแล้วค่ะเมื่อกี้ก่อนจะมานี่ก็ตบไปอีกหนึ่งบ้องหูเลยค่ะ
บ้องเลยเพราะอะไรอ่ะทำไมจะไปตบเขาทำไม
พ่อเขาโกงอ่ะหลายพันล้านมันมีคนที่เดือดร้อนแล้วเขาล้มละลายแล้วก็ตัวเองอ่ะจะฆ่าตัวตายหลายครอบครัวมากค่ะ
ก็เลยโกรธแทนก็เลยตบซะหน่อยถ้าสมมติสามีโดนผีเล่นงานล่ะคุณทำยังไง
มัน
เออทำยังไงอ่ะ
หนูไอสิ่งที่เหนือธรรมชาติอ่ะแต่ก่อนอ่ะหนูไม่เชื่อแล้วลบหลู่แต่ต้องมาเจอแกเนี่ยมันมันหลายเคสที่จะทำแกตายอะค่ะหนูจะไม่ก้าวล่วงแล้วเราสู้ไม่ได้คือได้แต่แบบคือจะดึงเขากลับไปไกลๆให้ไปอยู่เชียงใหม่แล้วไม่ให้ช่วยคนอีกแล้วอะไรเงี้ยตั้งหลายครั้งเพราะว่าหนูมองไม่เห็นแล้วสู้ไม่ได้ไงคะ
สู้กับคนยังเห็นตัวตน
ใช่
สู้กับผีมีเหตุการณ์ไหนที่รู้สึกว่าตัวเองจะไม่ไหวแล้วไม่ให้ผัวตัวเองทำอย่างนี้แล้ว
มันมองไม่เห็น ที่ที่ปานใช่ไหมคะที่
ประจวบประจวบ
ประจวบ
อำเภอเมือง
คือหมอปลาแบบเหมือนกับธาตุไฟแตกทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะหนูเข้าไปกอดแล้วหนูก็บอกกับทีมงานว่าไม่ถ่าย
เราย้อนกลับไปเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงก่อน
แล้ว ค่ะ เป็นเหมือนกับหมู่บ้านที่ตายกันทั้งบ้านเงี้ยไอ้ตายทั้งทั้งหมู่บ้านเนอะเขา
กิน
หมู่บ้าน
โซน
กินยาฆ่าหญ้า
อ่ะคุณ
ค่ะ
อ๋อเหรอปรากฏตอนนั้นคุณไปแล้วอะไรเกิดขึ้น
คือเคสเนี้ยคือลูกเขาเนี่ย เด็กคนนี้มันไม่ค่อยสมประกอบตอนประมาณตีสี่ครึ่งเนี่ยมันลุกมาทำกับข้าวมันก็เห็นลุงแก่ๆมาขอข้าวกินมันก็ให้ลุงแก่ๆกิน
อืม
พอแม่มันตื่นมันก็บอกแม่มันว่าเมื่อกี้ลุงแก่ๆมาขอข้าวกินแล้วหนูก็ให้มันแค่ให้แกกินพอแกกินเสร็จปั๊บแกบอกว่าแกไม่ไปไหนแกขออยู่ด้วยแต่ตอนนี้ไม่รู้ลุงไปไหน
อืม
แม่ก็ว่าอีเนี่ยสติไม่ดีอยู่แล้วหาว่ามันเด็กมันบ้า
อืม
อืมอืม
อ่าก็ไม่เชื่อ
หลังจากนั้นเด็กก็มีอาการผีเข้ามาลุงแก่ ทีนี้ไอ้ตัวแม่ไม่เชื่อครับว่าผีเข้าลูกอยู่ก็พามาหาผม
อ่า
ผมก็เลยลงไปทำพิธีที่ประจวบปรากฏว่าพอเริ่มทำพิธีปั๊บผีมาเข้าแม่ก่อนไม่เข้าลูก
คนที่ไม่เชื่อ
โอ้ย
อะ
พยายาม
ครับจะ
แล้วแก
จะเข้า
เข้า
ไม่ไหว
เลยอะ
อ๋อ
แล้วก็
แต่เดี๋ยวสนุก
ท้องเสียอ้วกกลางรายการแล้วก็ตัวโปรดิวเซอร์รายการวิ่งก่อนเลยพี่
ไปเอาพระ
วิ่งแบบพระเครื่องมาให้คอ
ช่วยได้ไหม
อ่า
ก็เขาก็พอช่วยได้ส่วนเมียผมวิ่งไปก่อนว่าพี่ไม่เอาไม่ไม่
ไม่เอาไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายละ
ไม่ถ่ายแล้ว
ไงก็ไม่ถ่ายลากขึ้นรถอย่างเดียว
ให้กลับไปอยู่เชียงใหม่
แล้วสรุปหมู่บ้านนั้นเคลียร์ยังไงผี
อ่าผมก็พยายาม
ไม่รู้
พอมันไม่ไหวบอกเราต้องกัดฟันตู้สุดท้ายเราก็ช่วยเขาได้
มันต้องกลับ เอาจริงๆคือเรื่องไม้ตะเคียนคุณก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยทุกวันนี้ไม้ตะเคียนอยู่ไหนที่คนก็อยากจะรู้กัน
พี่เขาเอาไปถวายวัดเนี่ยค่ะแต่ไม่ทราบว่าที่วัดจะอยู่ไหม
อ่า
เพราะคุณก็เจอกับเขาด้วย
ก็ก็คือแกให้บรรทุกมาข้างหลังอะค่ะแล้วเสร็จมีคนเห็นว่ามีคนแก่เสร็จบอกพี่ยังไงเนี่ยบอกงั้นอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่จะเล่นกันสักสักวันพระหนึ่งนะพอรอรอพี่มดดำมาเอาไปอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยใจมัน
พี่แต่ว่าเขาตายกันทั้งบ้านนะคะ
คุณไปสร้างความเดือดร้อนให้เขาอ่ะนี่เขาเขา
เออคุณน่ะเป็นต้นกำเนิดนะ
แล้วนี่หมอปลาเขาก็ทำเพื่อเธอนะดู
เป๋กันทั้งบ้านเลยเนี่ย
เออ
ซิเจอกันยังไงอ่ะ
เริ่มจากหนูเกลียดเขาก่อนหนูคิดว่าเขาบ้าพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็แบบว่า
อ๋ออ๋ออ๋อเพราะเคยดูรายการเขาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่เคยได้ดูค่ะญาติไล่ฟังแต่พอมาเห็นแป๊บหนึ่ง
อืม
แบบบอกเขาบอกเจอกันเจอแล้วไม่ต้องอ้วกต้องหาวะแสดงหนูยังคิดว่าแสดงไงพอไปเจอสภาพบ้านคือขอโทษนะคะคือ
อ๋อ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 
บ้านเขาจนจะพังอยู่แล้วค่ะแต่มีคนอยู่ข้างล่าง
อืม
สามสี่สิบ คน
โอ้โห
แล้วถึงเวลาแป๊บหนึ่งเขาก็มาเข้าแถว กินข้าวหนูก็เลยถามว่าเขาคิดมื้อเท่าไหร่
ขออาหารอืม อืม
แล้วที่อยู่เนี่ยเขาคิดเงินยังไงบอกฟรีหมด
อืม
โถ
ทำให้หนูแบบช็อกไปนิดนึงว่าสภาพบ้านก็แบบนั้นแล้วตัวเองก็ยัง
แล้วยังอื
ให้เขากินอีก
ม
อ๋อ
แล้วก็ไม่มีตังค์กิน
ตั้งแต่นั้นหลงเลยไหมหลงหลงความดีไหมคะ
เริ่มบอกว่า คือคนแบบนี้ในประเทศไทยยังมีอยู่เหรออย่างเงี้ยค่ะ
แม่เอามาให้ แม่นางเป็นคนเอามาให้เอาขอโทษนะมาเป็นเมียหมอปลาเพราะว่าอะไร
อ๋อ
เพราะว่าแม่จริงๆอะค่ะด้วยการที่
แม่เป็นคนเอาให้ไปเป็นผัวเมียกัน
ให้เงินให้ทองแบบคือแบบเหมือนกับขายขายที่ดินมาแล้วก็มาสร้างให้
ฮะ
เพราะว่าชอบที่หมอปลาเป็นคนช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใหม่ด้วย ใช่แล้วแกอวดจนแกมีแต่หนี้ไม่มีเงิน
อวดจน
ไม่มีบ้านไม่มีรถ
นี่เป็นคำใหม่ที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามันเป็นการ
ได้ยินแต่อวดรวยนะเออ
หมอปลาน่าเอ็นดูอ่ะอวดจน
อวดจน
อวดจน
แล้วหมอปลาชอบเขาไหมอ่ะชอบพี่น้ำฟ้าไหมอ่ะ
ไม่คือพี่พอผมเห็นภาพเขาอะพอขึ้นหน้าไลน์ผมก็ถามก่อนว่าเขามีครอบครัวหรือยังเพราะเรากลัวเราต้องวางตัวให้ถูก ทีนี้เขาบอกเขายังไม่มีครอบครัว
อืม
อืม
ทีนี้ผมก็ถามว่าแล้วจะให้ผมเรียกคุณว่าอะไร
อืม
เขาว่าให้เรียกน้ำฟ้าหรือที่รักก็ได้
อื
โอ้ยนี่เราก็ไม่เบานะเราอ่ะ
ม
ทีนี้มันมันก็เริ่มพี่คุยได้แค่วันสองวันก็รู้สึกว่าเราชอบเขาเขาชอบเรา
ฮะ ฮะอ
โห
ื
แล้วคนที่เขาพูดกันว่าว่าคุณน้ำฟ้าโดนของอ่ะ
ม
คุณรู้สึกยังไงบ้างคือ
หนูโดนจริงๆ
คือมันน่าจะ หนูโดนจริงๆใช่ไหมก็ยอมรับว่าโดน
โดนของหมอปลาไง
โดนของหมอปลา
จริงๆ ฟ้าฟ้าลงโทษแล้วเนี่ยตอนนี้นะเรื่องของคุณมันเหมือน Mister and Missus Smith เลยอะ
เออใช่เป็นคู่
คือมันเป็นมันเป็นคู่แล้วอะ
ใช่
คู่กันเออ
ตอนนี้แบบแบบบุกตะลุยทั้งคู่เลยอะที่
ไม่บางครั้งคนนี้แบบจี๊ดกว่าด้วยอ่ะ
ใช่
เออ
ในในบางครั้งนี่คุณต้องไปห้ามเขาใช่ไหม
มันหัวข้าขยะ
เขาเป็นคน
ไม่คือ
แตกอ่ะ
ใจร้อน
เขาเป็นคนใจร้อน
ไม่ค่ะหนูหนูไม่ได้ใจร้อนพี่หนูรักพี่หนูห่วงพี่หนูไม่ได้ร้อน
โธ
โอ้
่
ไม่ได้ใจร้อนไม่ใจร้อน
ย เช่นถ้าสมมติบางคนเข้ามาแบบมาท้าแฟนคุณต่อยคุณทำไง
โอ๊ย
หนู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 ผลักเขาไปแล้วหนูต่อยเขาแทนให้อ่ะ
นั่น
นี่เขาออกลุยเองเลยสายบู๊
อะไรก็ได้แต่อย่าโดนตัวผัวหนู
โอ๊
หนู
โดนของจริงๆนะเนี่ย
ผมบอกเลยนะนี่คือคือหลงแบบที่เรียกได้ว่าโอ้หัวไม่ขึ้นเลยนะ
ทุกคนดูไว้นะไม่ใช่ความจริงเลยค่ะ
เขามีปัญหาชีวิตคู่นะ
เพราะอะไร
ผีอยากได้หมอปลาเยอะมาก
ผีน่ะนะ ยังมีอยู่ทุกวันเนี้ยเหรอ
ผมต้องใส่กางเกงยีนนอนนะฮะแล้วก็ใส่เข็มขัด
สองชั้น
แน่น
ถ้าเจอตัวอยู่ในเหตุการณ์ตบไหม
ไม่เหลือ
Lotus Smart App
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ